ธรรมะก็เหมือนร่มโพธิ์ร่มไทรไปอยู่ที่ไหนก็ร่มเย็น ฉะนั้นบวชเหมือนร่มปลูกต้นโพต้นไทรไงต้องใช้เวลานาน จึงจะร่มเย็น จึงจะร่มเย็นนะ ปลูกสามวันมันร่มเย็นไหมไม่ร่มเย็นหรอกก็เป็นถั่วงอกนั่นเอง ฉะนั้นจึงว่าการบวชพุทธศาสนาจึงเป็น คุณประโยชน์ต่อจิตใจของเรา ทุกคน แต่อย่างน้อยเราบวชให้มันข้ามคืนเจ็ดวันเจ็ดคืนก็ยังดี อย่าไปบวชวันเดียวรู้สึกมันก็เสียดาย เจ็ดวันขึ้นไป พอเจ็ดวันนี่ถือว่าเราได้ได้รู้จัก อารมณ์การสวดมนต์ไหว้พระ ได้รู้จักการเดินจงกรมรู้จักการทำสมาธิก็เรียกว่าเราฝึกให้เป็นๆนะการมาบวชเนี่ยต้องฝึกให้เป็น ฝึกเดินจงกรมให้เป็นฝึกสมาธิให้เป็นฝึกการประพฤติปฏิบัติให้รู้เรื่อง ให้รู้เรื่องจิตของเราว่าจิตเราเป็นอย่างไร มาดูจิตของเราว่าเนี่ยเราเป็นคนนิสัยอย่างไร ชอบคิดอะไรชอบทำอะไร มานั่งอยู่ที่วัดเนี่ยจิตมันห่วงอะไร เดินห่วงอะไรนั่งห่วงอะไรนอนห่วงอะไรกินห่วงอะไร จิตเราจะไปไหนเนี่ยอยากจะถามจิตตัวเองมันไปไหนทุกๆวันเนี่ยมานั่งดูจิตเราให้มันเป็น นั่นแหละจิตเป็นกุศล จิตตานุปัสสนาปฏิปทานาพิจารณาจิตจนเห็นจิตเกิดปัญญา เวทนานุปัสสนาปฏิปทานาเห็นอารมณ์สุขทุกข์จนเกิดปัญญา เห็นไหมล่ะเห็นสุขก็เห็นทุกข์ก็เห็นเฉยก็เห็นจนเกิดปัญญาเขาเรียกเวทนานุปัสสนาปฏิปทาเห็นเวทนาเสวยอารมณ์สุขทุกข์เฉยจนเกิดปัญญา ธรรมานุปัสสนาปฏิปทานาเห็นความเกิด ไม่เที่ยง ความแก่ไม่เที่ยงความเจ็บไม่เที่ยงความตายไม่เที่ยงเห็นการเกิดเกิดดับดับทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่เที่ยงจนเกิดเป็นธรรมานุปัสสนาปฏิปทานาจนเห็นเป็น ปฏิบัติเป็นธรรม ธรรมชาติ ธรรมชาติมนุษย์เนี่ยเป็นยังไง มนุษย์มีอาการสามสองมีหูมีตามีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจใครให้มาพ่อแม่ให้มา ได้กินได้เดินได้นั่งได้นอนเนี่ยอาศัยข้าวน้ำเนี่ย แต่มนุษย์เป็นอะไร มนุษย์เวลาตายแล้วไปไหนมนุษย์ก็ไปเป็นดินไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟมนุษย์มนุษย์ก็ไม่ได้อะไรไป แต่มนุษย์ได้มนุษย์สมบัติไป ได้สวรรค์สมบัติไปได้นิพพานสมบัติไป ได้สมบัติติดตัวคือได้ใจ